ขึ้นมาอีกแถวหนึ่งได้เลยค่ะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน้า เมื่อ
ค่ะในลำดับ
ความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จ เมื่อ
กราบบังคมทูลพระกรุณา ทรงทราบฝ่าละอองพระราชทานคำขวัญกำลังใจ และแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง2567 ในวันนี้ ข้าพเจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยด้านต่างๆด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์
ขออนุญาต
นะ พี่น้องจิตอาสาถ้าไปทั้งหมดนี้คง
สมจิตครับกล้องต้องไม่ลอยคอนะ
นะคะจะถูกใช้เป็นที่ สาธารณประโยชน์ได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษานะคะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะให้กับคนในชุมชนต่อไปค่ะ นะคะ ประชาชนจิตอาสาที่อยู่ด้านนอกนะคะสามารถที่